สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนหาตัดไอ้ ผักจ้ะ เมื่อกี้ไปตัดฟางพุ่น ไปตัดไอ้นั่นจ้ะ ตัดกะหล่ำบัดนี้มาตัดไอ้ ผักสลัดจ้ะผักสลัด กำลังงามมากๆเลยจ้ะ เพราะว่า ถ้าบ่ตัดเขาออกเดี๋ยวเขาขึ้นดอกพอดีหมู่มา ก็สิตัดให้เพิ่นไปกินคือกันจ้ะ เพิ่นเพิ่นมาซอยเฮ็ดเอ่อ ใส่ประตูบ้านจ้ะ ใส่ประตูบ้าน ตัดผักไปเพิ่นกิน มื้อนี้จ้ะ เป็นใบแหว่งๆ มื้อนี้จ้ะ กำลังงาม ตัดให้เพิ่นไปกิน ขึ้นหลาย สิจ้ะ เอาไว้ก็กินบ่ทันคือเก่านะจ้ะ เอาไว้ก็กินไม่ทัน ก็เลยตัด ตัดไป แม่ทิพย์มึงบ่แม่นมึงหยังเด้จ้ะ ใบแหว่งๆนี่ โตทาก งามบ่จ้ะเพื่อนเพื่อน งามบ่จ้า เก็บผักคือเก่าจ้ะ เก็บผัก สังเกตมึงนะ ว่ามันสิมีเพลี้ยมีหยังบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพลี้ยเห็นอยู่ มันเป็นใบแหว่งๆกะ มันเป็นใบแหว่งๆเลยมึงมั่งว่าเผื่อมันแบบว่ามีหนอนมีหยังนะ แต่ว่าหนอนบ่มีแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้กอเขา แบบว่าอากาศมันหนาวเลยจ้ะมันบ่มีแล้วหนอนนะแต่ว่าหั้ง เพลี้ยยังมีอยู่ ไอ้ที่มันแหว่งนั่นแหว่งย้อนไอ้นั่นจ้ะย้อนตัวทาก นี่จ้ะงามๆเลยจ้ะพี่น้อง งาม ผักก็เลย งามแต่ว่าหั้งกินบ่ทันคือเก่า กินไม่ทันเหมือนเดิม เก็บผัก
That's better than nothing. I'd much rather have that than buy the big one. I have a big one with me.
ตัวทากหลาย มึงกอนี่เด้อจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยละจ้ะ ผัก จะได้จะงามแท้ กอเดียวนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยพุ่นนะ งามคักงามแน่ ตัวทากหลายตัวทากเยอะ ก่อนนี้ก่อนจ้ะ มันมีหลายแบบจ้ะอยู่นี่ ผัก มันมีหลายแบบหลายพันธุ์ มันทิพย์จะเอาพันธุ์อีกก่อน ก่อนนี้ก่อนจ้ะ อึ๊บ โอ้ย นี่แน่พี่น้อง ก้อนนี้ก็ดี ละงามเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ซองก่อนนี่ งามคัก สุดยอดมาก พูนะ พ่อละจ้ะพ่อแล้วเต็มเต็มอันนี้แล้ว ความงามของเขา สุดยอดมากสวย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย.